สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริวรรณ บุญล้ำเลิศเลขที่ 40 วันนี้จะมาพูดเรื่องคำศัพท์ อุคิ ฤดูฝน นะสึ นะสึ ฤดูร้อน ฟุยุ ฟุยุ ฤดูหนาว ฮารุ ฮารุ ฤดูใบไม้ผลิ อะคิ อะคิ ฤดูใบไม้ร่วง ซามุย ซามุย หนาว กาโค โรงเรียน เซนเซ อาจารย์ โทโมดาจิ โทโมดาจิ เพื่อน คาโซคุ คาโซคุ ครอบครัว เรียวริ เรียวริ อาหาร มิรุคุ นม ซากานะ ซากานะ ปลา คุนิ คุนิ เนื้อ ริงโกะ ริงโกะ แอปเปิ้ล อุด้ง อุด้ง เส้นอุด้ง ซุกิยากิ ซุกิยากิ ซุกิยากิญี่ปุ่น ฮิโคคิ ฮิโคคิ เครื่องบิน ฟุเนะ
เพราะว่ามันก็ 3 นาทีแล้ว
ฟุเนะเรือ คุรุมะ คุรุมะ รถยนต์